คือขนมต้มหาง หรือขนมข้าวต้มลูกโยนนั่นเอง เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาจึงต้องทำขนมข้าวต้มชนิดนี้ให้มีหางด้วย ถ้าหากว่าจะทำเป็นแบบข้าวต้มมัดธรรมดาธรรมดาไม่ได้เชียวหรอครับ วันนี้ยังคงไม่สายเกินไปใช่ไหมครับที่จะมาทำความรู้จักกับข้าวต้มชนิดนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องรายการ Jackyfreestyle ทุกท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเทศกาลการบุญของเดือนสิบและเดือนสิบเอ็ดที่เพิ่งผ่านไปทั้งเทศกาลกินเจและออกพรรษาเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา แต่พอพูดถึงเทศกาลออกพรรษาเรามักนึกถึงประเพณีทางพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการตักบาตรเทโวที่มักนิยมใส่บาตรพระสงฆ์ด้วยข้าวสารอาหารแห้งกัน และหนึ่งในอาหารแห้งที่เป็นขนมที่ชาวพุทธทั่วไปนิยมใส่บาตรในงานประเพณีตักบาตรเทโวก็คือขนมต้มหาง หรือขนมข้าวต้มลูกโยนนั่นเอง เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาจึงต้องทำขนมข้าวต้มชนิดนี้ให้มีหางด้วย ถ้าหากว่าจะทำเป็นแบบข้าวต้มมัดธรรมดาธรรมดาไม่ได้เชียวหรอครับ วันนี้ยังคงไม่สายเกินไปใช่ไหมครับที่จะมาทำความรู้จักกับข้าวต้มชนิดนี้ รวมทั้งรับทราบประวัติความเป็นมาของข้าวต้มชนิดนี้ด้วยกันนะครับ ข้าวต้มหางหรือข้าวต้มลูกโยนจัดเป็นหนึ่งในขนมข้าวต้มมัด เป็นขนมที่นิยมใช้งานเทศกาลออกพรรษา ลักษณะของขนมจะห่อด้วยใบพ้อหรือยอดมะพร้าวที่เป็นรูปรี ข้างในเป็นข้าวเหนียวผสมถั่วดำ ปกติจะไม่ค่อยนิยมใส่ไส้นะครับ ผูกเข้าด้วยกันเป็นพวง แล้วนำไปต้มหรือนึ่ง ส่วนข้าวต้มมัดใต้ ก็คือข้าวต้มที่ห่อแล้วให้มีลักษณะเหมือนกับใต้ที่ใช้จุดไฟกันในสมัยก่อน ไส้ในเป็นถั่วทองโขลกด้วยรากผักชี กระเทียมพริกไทยใส่หมู มันหมูปรุงด้วยเกลือน้ำและก็น้ำตาลทราย ห่อด้วยใบตองแห้งเป็นแท่งมัดเป็นเปราะๆประมาณ สี่ถึงห้า เปราะด้วยกัน แล้วนำไปต้มหรือนึ่ง บางท้องที่ใช้เป็นขนมไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนและศาสตร์จีนด้วยนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการขึ้นทะเบียนข้าวต้มมัดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมชนิดที่จับต้องไม่ได้ ในสาขาความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล เพื่อป้องกันไม่ให้สูญหายพร้อมกับมรดกทางวัฒนธรรมอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนประวัติหรือตำนานความเป็นมาของข้าวต้มหางหรือข้าวต้มลูกโยนมีกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ที่เมืองสังกัสสะ ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ประชาชนต่างก็มารอเฝ้ารับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในวันนั้นท่านได้มีกล่าวเอาไว้ว่าเป็นวันเปิดโลกทำให้โลกมนุษย์สวรรค์และนรกต่างเห็นกันและกัน ประชาชนจำนวนมากต่างก็ปรารถนาที่จะใส่บาตรได้ถึง จึงใช้วิธีการโยนอาหารของตนลงในบาตรของพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก โดยที่อาหารเหล่านั้นเมื่อโยนออกไปแล้วต่างก็ตกลงในบาตรเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก จึงถือเอาวันหลังออกพรรษาหนึ่งวันจัดให้มีประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเป็นประจำทุกปี ข้าวต้มหางหรือข้าวต้มลูกโยนนี้ จึงกลายมาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการห่อข้าวต้มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำมาจากข้าวเหนียวผัดกับกะทิถั่วดำผสมน้ำตาลทรายและเกลือ แล้วนำมาห่อด้วยใบเตยหรือใบมะพร้าวอ่อน คล้ายกับข้าวต้มมัดโดยจะทำเป็นกรวยห่อหุ้มข้าวเหนียวหรือห่อเป็นเปราะๆมัดเป็นเปราะๆเหลือไว้แต่เพียงหางยาวทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการใส่บาตรนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเป็นมาของข้าวต้มหางหรือข้าวต้มลูกโยน ที่ทางรายการ Jackyfreestyle ได้ นำมาฝากเพื่อนๆและแฟนๆเพื่อเป็นความรู้ไว้นะครับก่อนจากกันในวันนี้ช่องรายการ Jackyfreestyle ขอฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องรายการด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทางช่องรายการ Jackyfreestyle ก็จะมีสาระความรู้และความเพลิดเพลินจากแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมาฝากท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับก่อนจากการขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มากๆครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงครับสวัสดีครับ